อีกรอบนึงนะฮะสำหรับ มายคราฟ กันอีกเช่นเคยนะครับผมอยู่กับผมจุมงนะครับกับ มายคราฟ เอาชีวิตรอดเวอร์ชัน 1.16 กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้ผมก็จะมาขุดเหมืองกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ ไปขุดเหมืองให้มันลึกขึ้นในเบื้องหลังนะฮะก็ได้เจอแร่เยอะๆแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะมาขุดหาแร่กันครับ โอเคครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมขอมาเนี่ย ผมได้เตียงมาละ ผมไปหาขนแกะมาจากตรงนู้นไกลๆครับ ก่อนอื่นผมก็จะทำ pickaxe นะฮะเป็นสัก เท่านี้เลยแล้วกันให้มันหมดเลยครับ แล้วก็ครับท็อตไปด้วยอีกหน่อยนึง โอเคครับ ก็น่าจะเยอะพอสมควรละครับ เท่านี้แหละครับ เพราะว่าผมก็ได้เจอแร่มาเยอะมาก ก็เลยน่าจะเอามาแบบ เอามาเผาก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่ โอเค แล้วระหว่างนี้เราก็ไปขุดแร่กันก่อนนะครับ ระหว่างฝนที่ตกเราก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้ เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะครับ อู้ ข้างล่างมีสัตว์ เดี๋ยวต้องพา ไปฆ่าสักนิดสักหน่อยครับ ก็ไม่อยากฆ่าเนาะ แต่ว่ายังไงก็ต้องกิน โอเค ขอฆ่าหมู โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่ฆ่าหมูเสร็จก็ฆ่าวัวต่อนิดหนึ่งนะน้องวัวเนาะ โอเคครับ เก็บ XP สักนิดสักหน่อย เมื่อกี้น่าจะเห็นแกะสีดำใช่ไหมอยู่ตรงนั้นใช่ไหมหรือว่าผมตาฝาดไปหรือเปล่าแกะสีดำ ฮะ ยังอยู่ครับยังอยู่ ถ้าเห็นไม่เห็นไม่รู้นะครับ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อู้ตรงนั้นก็มีวัว โอเคครับ ไปต่อกันเลยแล้วกัน ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย เดี๋ยวก็ลงไปขุดแร่ข้างล่างนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มันน่าจะดูแหลกสักนิดสักหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไรครับ ขอมาก่อนเลยแร่มันอยู่ตรงไหนเนาะ มีเยอะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันเลยแล้วกัน แล้วทำไมตรงนี้มันมืดอ่ะ โอเค โอเคครับ เอ๊ะเหมือนเจอเหล็ก อ๋อ ไม่ อู้ ตรงนี้ก็จะมีแร่ ถ่านนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เรานี่ครับที่ผมได้เจอมา นี่ แร่เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็มีแร่เหล็กแล้วข้างล่างก็ เอ๊ะ ฮะ ข้างล่างเหรอ สงสัยมันน่า อ๋อ มันเดินวนครับ เนี่ย มันเดินวน แล้วมันก็จะต้องไปเจอรูข้างบนใช่ไหมแบบ ไม่เจอเหรอ อ๋อ มีทองด้วยฮะ มันจะมีรูข้างบน ตรงนี้ผมยังไม่ไปทีนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงอะไรกับมันก่อน โอเคครับ เราก็มาหาแร่กันก่อนเลยละ ไม่ได้หาแร่ดิ เพราะเราก็เจอแร่ดูดิ เหล็กเยอะมาก โอเคครับ แต่ใน 1.17 เขาก็จะแบบเหล็กมันใช้ fortune ได้ใช่ไหมก็ดีมากเลยแบบนั้นก็ดีนะฮะ เดี๋ยวก็มาแล้วผมจะเดินมาทำไมอ่ะ เออ ใช่ งั้นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาหยุดเวลาแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะทำให้ภาพมันเร็วขึ้น โอเคครับ หลังจากที่ขุดมาเป็นเวลานานไม่นานนะ ก็ไม่ถึงกับนานมากครับ ก็ได้แร่มาจำนวนหนึ่งครับ ก็ได้เหล็กมา 27 นะครับ แล้วก็ได้ถ่านมา 48 ก้อนใช่ไหม ใช่ฮะ แล้วเดี๋ยวก็เอาไปเผากันเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกเหมือนข้างนอกจะมืดนะครับ ก็ไม่เป็นไร เพราะเราตอนนี้เราก็มีเตียงนอนแล้วนะครับ เออ ฝนยังตกอยู่เลย ของกินอะไรก็กินไปซะหมดละ อ๋อ ไม่มีอะไร แค่เจ็บเพราะไม่มีอะไรกินเฉยๆครับ โอเค เดี๋ยวขอไปนอนก่อนเลยแล้วกันครับ มันน่าจะว่าแล้วอ่ะโอเคครับ ผมต้องรอตรงนี้แล้วแหละครับ แล้วผมกำลังจะตายครับ เพราะขาดอาหาร ไม่ดิ ผมจะต้องไม่ตายแบบนี้ดิ มันไม่ตายหรอกเชื่อ เดี๋ยวตอนหัวใจเหลือนิดเดียวมันก็จะหยุดไปนานมาก โอ้ สุกแล้ว นี่ ถึงเวลากินครับ โอเคครับ ก็เต็มแล้ว เดี๋ยวขอ ผมรู้สึกผมยังมีเนื้ออยู่นะนิดนึงครับ ก็เอามาเผาไปก่อนเลยแล้วกันฮะ ที่เหตุผลที่ผมมาใช้อันนี้เพราะว่าเดี๋ยวเตานี้ผมก็จะเอามาเผาเหล็กนะครับ นี่ไง ผมขอใช้ชาโคก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ได้เยอะมาแล้ว นอนเลยแล้วกันครับ <sighs> ช่วงนี้คลิปอาจจะแบบดูน่าเบื่อบ้างก็ได้นะครับ เพราะว่าแบบช่วงนี้ก็ มันอะไรนะ เดี๋ยวผมต้องทำคลิปอย่างอื่นด้วยนะครับ โอเค ก็ถ้าน่าเบื่อหรือไม่น่าเบื่อก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไร โอเคครับ ก็ อีกนานครับ เอาเวลานี้มาแบบไปปลูกผักก่อนดีกว่านะครับ ก็แบบ เอานี่มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาถังน้ำครับ ถังน้ำอยู่ไหน นี่ครับ เอาถังน้ำมาอันหนึ่ง แล้วก็เอาโฮมาอันหนึ่งครับ โอเค ได้โฮมาแล้วนะครับ ก็ไปทำฟาร์มกันเลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมใส่ยัง ผมน่าจะใส่แล้วแหละ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำฟาร์มตรงไหนดีเนาะ ทำตรงนี้ดีกว่าครับ โอเค โอ้ย หญ้าขึ้นเยอะมากเลย ไม่ตัดหญ้ากัน อู้ ผมเจอใครบางคนมาเยี่ยมครับ อ๋อ เขาหายตัวอยู่อะ โอเคครับ มาดูกันว่ามีของอะไรบ้าง ดูไปไม่ได้อะไร ผมไม่มีตังค์ ก็ปล่อยมันไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็ช่างมันเถอะ มันอยากอยู่ก็อยู่กับไอ้ เพราะว่าขี้เกียจฆ่าละ ฆ่ามันเป็นหลายหลายหลายคนอะครับ โอเค หวัดดีซอมบี้ บ๊ายบายซอมบี้ เดี๋ยวผมจะให้โหวตอยู่สองอย่างครับ คือผมมีแมปเนี่ยครับ ที่เล่นกับเพื่อนไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่เคยได้เปิดครีเอทีฟทีครับ ก็แบบอะไรนะ อยากจะเอามาเล่นอีก เล่นต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าแบบแมปมันผมก็ทำอะไรไว้เยอะแล้วอะครับ ก็มันก็ดีเหมือนกันอะ เดี๋ยวโหวตกันเลยแล้วกันนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ที่ใต้ล่างคลิปนี้ ก็เดี๋ยวผมขอทำฟาร์มตรงไหนดี ผมอยากทำฟาร์มตรงเนี้ย ที่เว้นมันว่างๆไว้อยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยอยากทำตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปทำฟาร์มตรงอื่นแบบเป็นเวลาแบบแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นฟาร์มแบบชั่วคราวจริงๆแบบนั้นแหละครับ ก็จะทำตรงไหนดีก็ ตรงนี้แหละครับ ทำตรงนี้เลย หรือไม่ก็ปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ไม่เป็นไร โอเคครับ ปลูกไปเถอะ มันก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อยเนาะ ส่วนชูการ์เคนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็ ยังเอามาปลูกเลยดีกว่าไหม ระหว่างที่รอเหล็กเนี่ยครับ ก็ได้เอาเหล็กมาทำเป็นชุดเกราะอย่างเดียวก็พอแล้วแหละครับ เพราะว่าไดมอนด์น่าจะยังอีกนานครับ เพราะว่าผมเคยเล่นแบบนี้แล้ว ไดมอนด์มันหายากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนครับ ก็ปลูกชูการ์เคนไปก่อนแป๊บนึงครับ ปลูกตรงนี้เลย นี่ อ่ะ โอเคครับ ตั้ง แล้วก็เอาเมล็ดมาครับ นี่ แล้วก็แบะ แบะ แยะ เงอะ เงอะ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้ก็ หาเมล็ดไปก่อนนะครับ โดยการง่ายๆก็เทน้ำครับ มันก็จะมีเมล็ด drop ลงมาครับ โอ้ย แล้วจะปิดน้ำยังไงเนี่ย อ้าว แล้วก็ตั้งอีก โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว มันก็ได้สักเมล็ดหนึ่งอะนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เปิดตรงนี้ไปเลย ไม่มีอะไรนะครับ ก็ไปต่อครับ โอเคครับ ก็ อู้ ได้มาแล้วอันหนึ่ง กลายเป็น2อันนะครับ ก็ถือว่าก็ดีกว่าไม่ได้อะไร โอ้ 3อัน โอเคครับ ไปกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือจุดเกิดนะครับ ผมจำได้ว่าผมเกิดอยู่ใต้ต้นไม้นี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนตรงนี้มันก็คือแบบตอนแรกอะตอนที่ผมอยู่ในเบื้องหลังครับ ซอมบี้มันมาอยู่ตรงนี้ ผมก็เลยเอาอุดรูไว้ตรงนี้แล้วมันก็ respawn หายไปแล้วมั้ง ใช่ไหมครับ โอเคครับ เราไปดูกันเลยว่าเหล็กยังมีอยู่อีกเท่าใด มาดูกันเลยนะครับ โอ้ เปิดเพจ ก็ได้ครบแล้วนะครับ กลายเป็น37ก็มาเก็บเลยแล้วกันนะครับ ดูเหมือน โอ้ สุกแล้วเหรอ ขอบคุณฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามันอยู่พิกัดไหน แต่ก็เดินเดินมาเหอะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็หยุดเวลาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่เลยครับ สิ่งที่ผมเคยมาตรงนี้แล้วก็ตายมาหลายสิบล้านรอบแล้วนะครับ ก็เป็นข้างในนะ มันจะมีของดีๆอยู่นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูหน่อยนะ ตรงนี้ก็มีขนแกะด้วยนี่นะ ก็ช่างมันเถอะ กลับดีกว่าครับ ขอกินแป๊บนึงครับ โอเคครับ กลับบ้านมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะมาทำแบบอะไรนะครับ มาพาทัวร์แมปที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยเล่นกับเพื่อนไปนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะเอามาเล่นอีกก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลย ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวก่อน ปิดคลิปเอาใหม่ครับ โอเคครับ ยังไงก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย เย่เย่